นี่ไงกัปตันจาบมาละ
อะไรนะ แป๊บหนึ่งแม่คุณรอจับรอก่อนอ่ะอ้าย
สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีวันนี้รู้สึกไงบ้างคะไปตัดผมกับแฟนม
น้ำมัน
เน็ตค้างเน็ตค้าง
า อ้าว
ค้าง
วันนี้ไปตัดผมกับแฟนมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แป๊บนึง
คุณอาคุณอา
อ่ะ
อ้าว หายอีกแล้ว อย่าเพิ่งเล่นฟิ
ฮัลโหล
เธอต้องทำเวลานะ
ลเตอร์ดิ
ครับผม
ได้ยินแล้ว
เธอ
อาว่าไงคุณอา
วันนี้ไปตัดผมกับแฟนเป็นไงบ้างคะ
ไม่ได้ไปกับแฟนครับไปกับเพื่อนครับ
อ่า
อ่
พี่
โอเค
พี่เขาฝากความคิดถึงไปด้วยนะครับที่อยู่ครับผม
า
เธอเป็น feel เพื่อนแบบเพื่อนรักเหมือนเรื่องวันพุธปะ
เพื่อนเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เอ้ยอันนั้นเขา อัน
เพื่อนเล่น
ไอ
นั้นเขาเพื่อนแซบ
ไม่เล่น
วันพุธเขาเพื่อนแซบ
อ่ะโอเคคุณเพ เรามาอวยพรเขาหน่อยเร็วไป
ได้ครับ ก็ขอให้วันนี้แบบปังๆเลยเชื่อว่าวันพุธอะปังอยู่แล้วดูจากยอดตอนนี้ก็คือ สุดๆจริงๆคือวันพุธกับวันจันทร์เนี่ยเราได้ไปเวิร์กช็อปแบบใกล้ๆกันหลายรอบมากอะแบบสมมุติเราเวิร์กช็อปตอน
ใช่
ก่อน
เช้าแล้ววันพุธอะเวิร์กช็อปตอนเย็น หมายถึงอะไร
เธอ พวกเราต้องสัญญากันก่อนเธอจะแกงอะไรฉันก็ได้แต่ไม่ใช่คลิปเสียง
ว่า
เราพูดกันก่อน
ร้อนตัว
เธอ วันนี้คุณเกตเวย์พูดกับฉันว่า เตรียมตัวนะคะ เขาพูดกับฉันแค่นี้ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันวันนี้
ฉัน tag team ฉัน tag team กับคุณเกดเวย์เรียบร้อยวันนี้
เธอฉันขอเลยจะแกงอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่การแกงคลิปเพราะมันไม่สามารถ on คลิปที่ฉันบีพวกเขามันไม่สามารถที่จะ on air ได้
มันเป็นอรรถรส
เป็นอรรถรส
ไม่อรรถรสค่ะสัญญา อ่ะคุณพี่ ไม่ได้โทรรู้ถ้าปล่อยหรือเฟิร์สปล่อยนะจะโดน
ครับผม
<laughs>
อ่ะ
โอเคโอเค
หรืออีกอันหนึ่ง inner ที่ให้จดลงไปในกระดาษสมุดอ่ะก็ปล่อยไม่ได้
เฮ้ยบทผมหายไปแล้วอ่ะแม่
โอเคไหม
ได้อันนั้นไม่ได้
จริงปะเนี่ย
หลอกหลอกหลอกหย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 อกยังอยู่ยังอยู่
เธอห้ามปล่อยอะไรทั้งสิ้นขอบคุณพี่กรณ์ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับน้องมันขอบคุณครับ
สู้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 รอดูอยู่ครับ
บาย
บาย
เธอไปบอกกังมาหน่อยคนเรียกร้อง
บอกมันเองสิ
อ่า
เธอก็หันหน้าไปบอกสิ
หันกล้องไปหา
บอกไงไหนจะเจอใคร
ก็หันกล้องไปหน่อย
เธอไปบอกให้กังมาเร็วเร็วๆบายบาย
โอเค โอเคโอเค bye bye ครับสวัสดีครับสู้ๆครับ
ครับขอบคุณครับ
เธอไอเรื่องที่ฉันบอกไปเมื่อกี้ห้ามปล่อยเด็ดขาดนะ
โทรไม่มีโทรไม่มี
เฟิร์สก็ไม่มีครับ
แล้วใครเป็นคนอัดเสียงวันนั้นอะ อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อวยพรหน่อย
สวัสดีครับ
แต่
ไม่มีอะไรต้องพูดมากครับ ก็ สองคนนี้เป็นสองคนที่ บอกเลยว่าทำงานหนักมากสุดแล้วก็ซ้อมกันมากที่สุดด้วย ใน Y Days
ว้ายน้องนัดอยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งไป
แล้วก็
ต่ออ่ะ
น้องเหนือน้องเหนือ
อยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนได้เห็น ความพยายามของเขาทั้งสองคนครับผมถ้าความพยายามพูดได้ถึงตอน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการซิงก์กันก่อนเข้าได้ไหมหรือ spoil ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้
พูดไม่ได้อันนั้นอ่ะค่อยไปคุยกันในทอล์กวิธีเราเก็บไว้ก่อน
อ๋อโอเคครับ ครับผมโอเคครับครับผม
โอเคครับ
ครับมีแค่นี้แหละผมรอดู
อ๋อ
รอช่วยปั่นครับ
จ้าบจ้าบเด็ก
สุดยอดอยู่แล้ว
ครับ
จ้าบเด็กอายุถึง18ดูเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ
ผม20แล้ว
เอ้ย
คุณยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยคุณดูเรื่องนี้ไม่ได้รีบ
อันนี้ดูในฐานะ
กินนมแล้ว
จ๊าบครับไม่ดูในฐานะแซดครับ
อ๋อโอเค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 
<laughs>
bye bye bye
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
น้องนัดน้องนัดมาเลยน้องนัดมาต่อเธอเอาจริงๆพอเวลาเพื่อนเข้ามาอวยพรมันแอบจะร้องไห้อยู่เด้อ
ที่เราแอบคุยกับ
พี่แม็กมาไหม
ไปดู EP จบบ้าน
อะไรนะ
แอบคุยกับน้องนัดไว้ด้วยว่าจะไปดู EP จบบ้านน้องนัด
ใช่
อ่า
คุยสวัสดีครับทุกคนคุย
อ่า
เธอ
กับพี่โทไว้
EP จบเขามี EP จบเขามีแบบเซอร์ไพรส์นะ
EP
ไม่หมายถึง EP จบวันพุธสิ
ใช่ EP 10ครับ
แล้วทำไมไม่ชวนอ่ะ
EP 10
ก็เดี๋ยวค่อย
แล้วทำไมไม่ชวนอ่ะ
อยากจะมาดูด้วยนะ
ไป
แล้วทำไมไม่ชวนเฟิร์สอ่ะ
อะไรนะ
นี่ไงชวนแก่งไปด้วยเลยพี่พุทธ
นี่เฟิร์
เลย
เนี่ยเดี๋ยวชวนไงเดี๋ยวคุยกับน้องนัดไว้ก่อน
เธอเหลือ1 นาทีเหลือ1 นาทีนัดอวยพรเลยค่ะ
ครับผมก็ก่อนอีก1 นาทีจะไปปั่นเท ก็ขออวยพรก่อนเลย ก็คือคู่ โทรุกับเฟิร์สนี่คือมาแรงโค้งกันครับ
เอ้ย
แล้วทั้ง คนก็คือ ตั้งแต่เวิร์กช็อปก็คือตั้งใจซ้อมกันมากตั้งใจทำงานกันมาก ก็เลยก็คือผมก็หวังเลยครับว่าแบบ พอซีรีส์ on ไปแล้วทุกอย่างนี่คือ จะดีขึ้นมาสมกับความตั้งใจของทุกๆคนเลยครับเพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจของทั้งคู่แล้ว ก็แบบสุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่นัทเจอกัน
แล้วผมก็
ขอบคุณ
ในแท็กค่ะ
รอดู
ครับมา
ไป ฝากปั่นแท็กก่อน
เจอกันในโอ้
ฮะ
แต่นัทถามเลยดิว่าอันนี้ถ้านัทจะดูนี่ตอนนี้นี่นัทดูได้ไหมอ่ะ ขอดูได้ไหมอ่ะ EP
อ๋อ ได้ดีครับ
9
ได้ครับแต่ต้องแอบดูนะตอนนี้อยู่บ้านตัวเองหรืออยู่บ้านพี่เนทคะ
อยู่บ้านโอ้พี่นี่ครับกำแพงบ้านใครก็รู้อยู่แล้ว
4 ทุ่มไง
ครับผม
โอเค
นะ
พี่ชีเดี๋ยวจะ สามทุ่ม 31แล้ว
โอเค
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปปั่นเทรนกัน
พี่นัทดูได้ไปปั่นแท็ก bye bye ฝากบอกพี่เนทดูด้วยนะ
ได้
bye bye
คร
บ๊ายบัายขอบคุณครับนะ
บเจอกันในแท็กครับ เจอกันครับผมคุณเฟิร์ส
ค่ะ
ครับ
พี่โทแล้วก็พี่ชีบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
bye bye เธอฝากปั่นแท็กก่อนเดี๋ยวเราขอปั่นกับกังก่อน
31แล้ว
กังมาเร็ว อ้าวนัดออกเป็นปะเนี่ย เธอไลฟ์วุ่นวายมากตอนนี้ทุกคนเข้ามาอยู่เมื่อกี้ฉันเห็นกังกับอู เอาให้ครบเอาให้ครบเราต้องกระชับเวลารอกระชับเวลากระชับเวลาคุณกะ
ได้
สวัสดี
สวัสดีครับ
เธอ
สวัสดีครับ
ผม
เห็นปะบอกแล้วว่าเรียกกังไม่ต้องโทรศัพท์แค่โทรหากรหรือว่าเรียกกรกังก็มา โอเคเนาะ
ไม่เกี่ยว
รู้เรื่อง
จริงครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รู้เรื่อง
จริงที่สุด
รู้เรื่องอ่ะเริ่ม
ก็
อวยพร
ปังแน่ๆขอให้ปังนะครับวันนี้ก็คุยกับโทรุแล้วโทรุคือแบบ ตื่นเต้นไม่ไหวเล่นนี่คือเข้าใจโทรุเลยว่ามันตื่นเต้นยังไงอ่ะ
ทักไดเรกไปทักกลางบอกว่าตอนวันเธอเธอเป็นไหม
อืม
มันตื่นเต้นเข้าใจเลยว่ามันตื่นเต้นมากก็เลยแบบสู้ๆนี่ก็ดูแบบ
ปัง
ตั้งใจดูเราจะช่วยปั่นเราจะช่วยปั่นเอง นะครับ
เธอไปบอกคุณแชปด้วยคุณแชปพิมพ์มาในกลุ่มว่าถามว่าวันนี้เขาปั่นเทรนกันไหมอยากตีคุณแชปเหมือนกันใครก็ได้ไปบอกคุณแชปหน่อยเธอตลกมากคุณแชปพิมพ์มาถามในกลุ่มว่า
ปั่น เดี๋ยวบอกให้
วันนี้ปั่นเทรนไหมเธอฉันฝากเธอทำหน้าที่ไปก่อนขอบคุณมากคุณกลางคิดถึงนะคะ love you แล้วก็
บ๊ายบายครับผมสู้ๆน่ารักปะ
ผมใหม่น่ารักมาก bye bye ไว้หน้าม้าเหมือนไว้หน้าม้าเหมือนใครเลย bye bye
เอ้ย
บ๊ายบายครับ
เธอ ตอนนี้อู่ยังอยู่ไหมคนตอนนี้จะไม่มีใครเข้ามาอีกแล้วใช่ไหมไปคนสุดท้ายใช่ไหม ถ้าไม่รับฉันจะเกล
สวัสดี
โอเค
สวัสดีครับพี่ชีสวัสดีครับพี่โทสั
สวัสดีคร บ
วัสดีครับพี่เฟิร์ส
อ่ะ
น้องเฟิร์สใช่ครับ
อวยพรหน่อย
<laughs> ก็ไม่พูดเยอะรู้กันอยู่ว่าคู่นี้แบบ แซ่บแน่นอน เชื่อว่าทุกคนน่าจะรอคอยแล้วก็ติดตาม มันดีมากครับ บอกแค่นี้
เลิศขอบคุณมากค่ะคุณหนู
ขอบคุณครับ
ครับผม
love you นะ bye
ไว้เจอกันครับ
ขอฝาก
ผมครับไว้เจอกันนะในแท็ก
ที่คน ก็แฮชแท็กนะครับ YDESTINY EP 9 นะครับ
ครับผม
ใช่ bye bye ค่ะ คุณคะ วันนี้เราเดินทางกันมาเกินเวลาไป3 นาที เราเชื่อว่า ทุกคนอยากไปเจอกันในแท็กแล้ว ทุกคนอยากเห็นคลิป spoil คลิปแรกก่อนการ on air ของดิฉันแล้วใช่ไหมคะ ฉันบอกเลยว่าฉันเตรียมคลิปแล้ว เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย จะเอาคลิปตลกก่อน หรือจะเอาคลิปแบบหวานแหววก่อนก็ได้ แต่บอกเลยว่าเจอกันแน่นอน
เราต้องไล่ระดับให้มันหัวเราะก่อนแล้วก็แบบค่อยหวานค่อยอะไรไป
เอ้
หรือเราจะเอาแซบเลย
ย
เฮ้ย
เอา
เอาแซบ
ใจเย็น
แซบเลย
เลย
ไล่ตลกก่อนไล่ตลกก่อน
เธอ ฉันพูดนะตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ และเราไปเจอกันใน Twitter นะคะ แฮชแท็กนะคะ YDestiny EP 9 นะคะ EP 9 นะคะ ไปเจอกันใน Twitter เราจะเจอเหล่านักแสดงทั้ง 15 คนไปวนเวียนกันแล้วเจอดิฉัน ฝากทุกคนเจอกัน ช่วยกันดูคลิปแกงของดิฉันด้วยนะคะ บอกเลยว่าปังแน่นอน เลิศแน่นอน บอกเลยว่าวันนี้วันพุธจะทำให้วันอังคารของคุณเปลี่ยนไปสำหรับวันนี้นะคะ
วัน
พวกเราทั้ง3 คนต้องขอตัวลากันไปก่อน
เอา ติด limit ทุกอย่าง เจอกัน
เจอกัน
เจอกันครับ
บาย
ขอบคุณครับพี่ชีสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับขอบคุณครับ